เอาครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์รัชชชมภูนิชนะครับรองประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับหลังเกมที่เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองนะครับสวัสดีครับอาจารย์รัชชครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องให้พูดถึงภาพรวมในเกมนี้ในฟอร์มการเล่นของลูกทีมเกษตรศาสตร์หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
คือวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะฮะผมคิดว่าเขาสามารถ กลับมาหลังจากความพ่ายแพ้ที่มันไม่ค่อย เป็นเรื่องที่เราพอใจเท่าไหร่มาได้นะครับแล้วเราก็หวังว่าเกมเกมนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนเราอยากได้สามแต้มในบ้านจริงๆแต่ ทุกคนที่ชมอยู่ในสนามแล้วก็ดูถ่ายทอดสดอยู่คงเห็นนะฮะว่าเหตุผลที่เราไม่ได้สามแต้มในแมตช์นี้เพราะอะไรมันมีหลายลูก เกมที่เขาสามารถยิงประตูเราได้อันนั้นเรายอมรับและหลายลูกที่เราก็สามารถทำได้ดีแล้วก็สามารถยิงประตูตีเสมอเขาได้แต่มันก็มีอีกหลายลูกที่เรายังสงสัยว่าเอ๊ะบางทีมันก็อาจจะเป็นประตูของเราได้หรือเปล่าแต่ก็ไม่มีคำตอบจาก จากคนที่อยู่ในสนามต่างๆซึ่งผมคิดว่าผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เรามีหน้าที่เล่นและฝึกซ้อมให้ดีที่สุด ที่เหลือเป็นเรื่องของการตัดสินเป็นเรื่องของเกมเป็นเรื่องของตัวสู้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดผมยืนยันได้เลยว่าเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เล่นบอลแบบสุภาพบุรุษและไม่มีนอกเกมทั้งสิ้นแล้วก็หวังว่าจะนำชัยชนะกลับมาสู่กองเชียร์นาคาไรเดอร์ให้ได้มากที่สุดครับขอบคุณครับ
เอ่อนิดนึงฮะเลกที่สองครับเปิดมาสี่นัดครับเรายังเก็บชัยชนะไม่ได้ครับตรงนี้มีความกังวลมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ ครับ คือเราก็กังวลพอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมที่อยู่ท้ายท้ายของเราเนี่ยก็เริ่มทำแต้มตีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจแต่ว่าด้วยรูปเกมด้วยการเล่นต่างๆวันนี้ โดยเฉพาะคู่กองหน้าของเราซึ่งวันนี้เราได้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าประสิทธิภาพในการทำประตูของเขาทั้งสองคนเนี่ยสูงมากเราก็หวังว่าในแมตช์ต่อๆไปเนี่ยเขาจะสามารถนำชัยชนะกลับมาสู่ทีมได้อย่างแน่นอนโดยไม่ ต้องมีข้อสงสัยแต่อย่างใด
สุดท้ายครับให้ฝากอะไรถึงผู้เกี่ยวข้องฝ่ายการแข่งขันรวมถึงฝากอะไรกับแฟนบอลนาคามรกตที่เข้ามาเชียร์ทีมในเกมเหย้าเลกแรกของเกมเหย้าเกมแรกของเลกที่สองครับ
ครับ ผมก็อยากฝากถึงกองเชียร์นาคามรกตทุกท่านนะครับกองเชียร์ชาวเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ว่าขอให้เข้ามาให้กำลังใจนักเตะของเราพวกเรา ตั้งใจเล่นและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อจะนำความประทับใจความสุขและชัยชนะมาสู่กองเชียร์ให้ได้ทุกแมตช์นะครับแล้วก็ยังฝากทางสมาคมฟุตบอลด้วยนะครับว่าการลงทุนในทำการแข่งขันฟุตบอลนะครับใน ทีสอง ทีหนึ่งหรือทีสามเจ้าของทีมผู้บริหารทีมล้วนแล้วแต่มีความคาดหวังที่จะได้รับความยุติธรรม เราต้องการความยุติธรรมครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ